บุพเพนคราช เมื่อนักร้องผู้อาภัพได้รับมนต์พญานาคทำให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่แต่กลับลืมตัวหลงทำสิ่งผิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงได้ลงโทษเขา
มันเป็นสิ่งที่คู่ควรกับตัวเราเป็นของของเรา ให้นำติดตัวไว้
ก็เป็นเพราะเพชรพญานาคที่อาจารย์ประกายให้แกไปนั่นแหละถึงได้มีเงินไปทำศัลยกรรมแบบนี้ไง
พรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลา คุณเชื่อเรื่องระลึกชาติหรือไม่ พ่อไม้หนุ่มพบกับเรื่องราวประหลาดเมื่อเด็กข้างบ้านนำความทรงจำในอดีตกลับมาย้อนให้คิดถึงอีกครั้ง
ลุงหาใครอ่ะ จงปล่อยเป็นไปตามผลกรรม
สุดฟ้าที่ปลายรุ้ง เรื่องราวของพ่อ ผู้ที่มีแต่ความรักลูกเต็มเปี่ยมแต่กลับมีความลับอยู่อย่างหนึ่งที่พยายามปกปิดไว้ไม่ให้ลูกรู้
หนูอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะลูก หนูดูพ่อหนูตอนนี้สิ พ่อเขาจะเลี้ยงหนูได้ยังไง
รู้ไหม ว่าพ่อคิดถึงแทบจะขาดใจเลยรู้ไหม
สูตรลับฉบับวังนาคี เมื่อพระพันปีแห่งเมืองพญานาคีทรงประชวรเพราะมีโรคลึกลับที่ไม่เคยมีใครพบเจอทำให้เบื่ออาหารเมียทั้งสี่ของเจ้าหลวงอนันตนาคราชจึงหาวิธีเคล็ดลับฝึกทำอาหารเพื่อให้เสด็จแม่หายจากอาการประชวร
ในเมืองบาดาลของเรานั้น เคยมีตำนานเก่าแก่ ที่เล่าถึงสูตรลับฉบับวังนาคีเอาไว้ว่า ก็เรานี้ไม่ใช่หรือ ที่หนีจากงูศาลเจ้า
พระคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่ ชีวิตรันทดของเด็กหญิงสาวคนหนึ่งที่มีแม่เป็นดาราดังแต่แม่ของเธอกลับตั้งท้องเธอโดยไม่ได้ตั้งใจเธอถูกเลี้ยงดูจากแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ต้องแบกภาระเลี้ยงดูเธอเพียงลำพัง
ว่าจะไปดูลูกหน่อยอะค่ะ
อย่าไปทำให้ภารโรงมันเห็นนะเดี๋ยวมันไล่นะจะบอกให้เดี๋ยวมันจะหาว่าไปรักเด็กหรือเปล่า
เรือนนครา จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากาลเวลาหยุดไปถึงหกสิบปีความจงรักภักดีไม่เคยเสื่อมคลายละครเพื่อคนที่มีใจรักชาติรักแผ่นดินที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ครับ คุณรู้ไหมว่าเขาห้ามเข้ามาในเขตแนวกั้น
คุณเป็นแม่ของหนูเหรอคะ
ใช่ลูก นี่แม่เองแม่ของหนูลูก
สมุนไพรที่คุณปู่บันทึกไว้ สอนไทยไหมหมดหรือยัง
ระบำนาคี นางรำแก้บนศาลพ่อปู่นาคาผู้ที่อุทิศตนเป็นศิษย์ของพ่อปู่เพื่อแลกกับการทำให้แม่ของเธอหายป่วยจากโรคปริศนาแต่เธอผิดสัจจะคำสาบานที่มีให้แก่พ่อปู่จึงทำให้คนที่เข้ามายุ่งกับเธอจะต้องมีอันเป็นไป
ข้าแต่พ่อปู่นาคีนาคราช ด้วยลูกมีแม่ที่ป่วยไข้ไม่รู้สาเหตุ ลูกมาขอวิงวอนขอความเมตตาต่อท่าน
สืบลับสลับเลิฟคริสและสโนว์คู่รักที่กำลังจะมีลูกด้วยกัน แต่กลับพบความจริงว่าทั้งคู่นั้นเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมาจึงเกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไขเลยทำให้มีอีกคนเข้ามามีส่วนในชีวิตของเขาทั้งสองคน
ก็ตั้งแต่ที่แม่ฉันตายฉันก็ออกตามหาน้องฉัน แล้วฉันก็ได้ข่าวว่า เจ้าของมูลนิธิเนี้ยเนี่ย เป็นคนรับเลี้ยงน้องฉัน ฉันก็เลยมาสมัครเป็นครูที่นี่